สวัสดีครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนอนหนังนะครับผม นานๆทีก็จะมี reaction ออกมาประปราย วันนี้มีหนังแอคชั่นเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะมาดูและพูดคุยกับแฟนๆหนอนหนังสักหน่อยนะครับผมคือเอวาชื่อไทยคือเอวามาแล้วค่ะไม่ใช่มาแล้วค่ะอย่างนี้นะมาแล้วค่ะเขาเล่นคำนะครับแบบอ่านแล้วนึกถึงเลยว่าเฮ้ยตัวละครหลักของเรื่องเนี่ยน่าจะเป็นผู้หญิงแน่เขาก็เล่นไงเล่นคำกับชื่อไทยมาแล้วค่ะเอวามาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะกับมาแล้วค่ะอะไรเงี้ยภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์แอคชั่นนะครับผมจะเข้าฉายบ้านเรานะวันที่30กรกฎาคมนี้เดือนนี้นะครับผม ก่อนอื่นเรามาฟังถึงเรื่องกันก่อนเอวามาแล้วฆ่าเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของนักฆ่าสาวพราวเสน่ห์ นักฆ่าสาวนามว่าเอวาเนี่ยเขาก็ทำภารกิจนะฆ่าคนนู้นคนนี้ไปเรื่อยๆนะนักฆ่าไงตามภาษานักฆ่าฆ่าคนไปเรื่อยๆ <laughs> แต่เรื่องราวความวุ่นวายมันเกิดขึ้นตรงที่เธอดันทำภารกิจผิดพลาด ไอ้ความผิดพลาดตรงนี้แหละมันทำให้เอวาต้องเผชิญกับชะตากรรมที่โหดร้ายและต้องหลบหนีการถูกฆ่าเสียเองเอาจริงๆถ้าฟังจากเรื่องสั้นเนี่ยนะครับเราก็จะพอรู้ได้ว่าเอวามาแล้วฆ่าเนี่ยน่าจะเป็นหนังแอคชั่นที่เฮ้ยเหมาะสมกับเป็น home movie ดูวันหยุดดูกับครอบครัวเรททั่วไป ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างหนึ่งเลยที่รู้ได้จากข้อมูลตรงนี้นะคือดูง่ายแน่ๆเพราะฉะนั้นผมขอดูตัวอย่างก่อน เรารู้ข้อมูลเราเห็นใบปิดเราเห็นเรื่องราวเรื่องสั้นเรื่องย่อมาแล้วเนี่ยเรามาดูตัวอย่างกันก่อนดีกว่าหนังเรื่องนี้ทาง M Picture เขาปล่อยตัวอย่างทั้งซับไทยและพากย์ไทยเลยนะครับผมอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงละ3 2 1 กรกฎาคมนี้ครับอาทิตย์สิ้นเดือนนี้พอดีต้องบอกก่อนนะครับเมื่อกี้ลืมพูดไปเรื่องหนึ่งคือผู้กำกับตัวผู้กำกับคนนี้เทลไทเลอร์นะครับผมในตัวอย่างเนี่ยเขาบอกผลงานที่ผ่านมาของตัวผู้กำกับคนนี้ด้วยคือ The Girl on the Train แต่เรื่อง The Girl on the Train เนี่ยผมไม่มีโอกาสได้ดูผมยังไม่ได้ดู ผมดูเรื่องนี้ของผู้กำกับคนนี้นะผมดูเรื่องมาเจมารักเด็กอ่ะ <laughs> ใครยังไม่ได้ดูเรื่องเจมารักเด็กแม่งเรื่องเจมารักเด็กเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของเจคนหนึ่งที่รักเด็กวันดีคืนดีก็ไปเจอกับกลุ่มเด็กๆที่แบบน่าสงสารโถ ไม่มีที่จะจัดงานปาร์ตี้กันเหรอมาบ้านเจ๊ดิมาบ้านเจ๊เจ๊ก็ชอบปาร์ตี้เรื่องราวความวุ่นวายมันจึงเริ่มจากตรงนั้นนะครับนั่นคือเรื่องมานะครับของผู้กำกับเทลไทเลอร์นะซึ่งเอาจริงๆเรื่องมานะตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้หวือหวาต้องบอกงี้ก่อนว่าจากเรื่องมาเนี่ยตัวผู้กำกับเทลไทเลอร์เนี่ยเขาไม่ได้โชว์ลายเส้นอะไรให้ผมเห็นชัดเจน นะครับผมถ้าใครที่สัมผัสมาแล้วก็จะรู้ว่าภาพยนตร์เรื่องมา ก่อนหน้านี้ของเขาหนังเมื่อปีที่แล้วเองนะเขาก็ไม่ได้มีลายเส้นชัดเจนว่าเฮ้ยเห็นปุ๊บแล้วรู้เลยอ๋อเทลไทเลอร์ถูกป่ะมันยังไม่ได้มีลายเส้นชัดเจนขนาดนั้นไม่ได้เหี้ยด้วยนะไม่ได้ดีมากแล้วก็ไม่ได้เหี้ยมากคืออยู่ในระดับที่น่าจะเอาอารมณ์เราให้อยู่ได้ไม่มากก็น้อยเพราะจากภาพยนตร์ก่อนหน้าเรื่องมาเนี่ยผมมองว่าเขาดึงอารมณ์เราอยู่ได้ในบางช่วงนะอย่างน้อยๆเนี่ยช่วง build up เขา build up ได้ค่อนข้างที่จะโอเคใช้คำนี้ดีกว่าไม่ได้พูดว่าดีนะแต่โอเคแต่ส่วนที่เป็นปัญหาของผลงานชิ้นก่อนหน้านี้ของตัวผู้กำกับคนนี้นะผมว่าคือเรื่องมากกว่าที่น่าอุ่นใจมากขึ้นคือในหนังเรื่องเอวาเนี่ยเขาเปลี่ยนคนเขียนบทมันไม่ใช่คนเขียนบทคนเดียวกับที่เขียนเรื่องมานะครับผมเพราะฉะนั้นก็มีสิทธิ์ลุ้นเหมือนกันนะว่าหนังแอคชั่นเรื่องเนี้ยมันจะออกมาโอเคไหมแต่เอาจริงๆผมเห็นจาก trailer เนี่ยผมก็มีความรู้สึกได้ว่าน่าจะอยู่ในระดับของ home movie แหละเอวาดูกับพ่อแม่พี่น้องพาไปดูหนังแอคชั่นน่ะไอ้เหี้ยพล็อตเรื่องอะเนี่ยนักฆ่าสาวที่ทำงานฆ่าคนไปเรื่อยๆวันดีคืนดีเกิดไปคุยกับเหยื่อแล้วเฮ้ยเกิดทำภารกิจผิดพลาดไอ้เหี้ยเกิดอะไรขึ้นน่ะนักฆ่าก็ต้องถูกตามฆ่าซะเองพล็อตเรื่องจั่วมาแบบเนี้ยแม่งก็ cliché แต่หัววันน่ะเข้าใจป่ะผมเลยรู้สึกว่าสิ่งที่เราคาดหวังอ่ะคือซีนแอคชั่นอย่างน้อยๆเนี่ยสิ่งที่อยู่ในตัวอย่างเนี่ยมันก็ทำให้เราเห็นอย่างหนึ่งว่า build up มันน่าจะทำให้เราสนุกได้ไม่ยากส่วนแอคชั่นน่ะไม่น่าจะจืดเอางี้ดีกว่าสำหรับผมนะณตอนนี้นะคือต้องบอกอย่างนี้ด้วยว่าตัวโปรโมทเนี่ยกับตัวหนังเนี่ยจะออกมาไม่เหมือนกันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้มีเคสกรณีให้เราศึกษามากมายนะครับที่ตัวอย่างตัดบิวสนุกเลยพอไปอยู่ในเรื่องแล้วแม่งจืดสนิทบางครั้งตัวอย่างบิวไม่สนุกเลยแต่หนังแม่งโคตรสนุกเลยทำไมมันบิวแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีกรณีศึกษาให้เราเห็นนะครับผมเพราะฉะนั้นผมจะบอกงี้ก่อนว่าณตอนนี้ที่ผมดูตัวอย่างนะเขาทำออกมาได้โอเคแต่เสียวอย่างเดียวคือมันจะจบที่ปัญหาเดิมอีกคือ เรื่อง อาจจะไม่ค่อยแข็งแรงและไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ลองดูอีกรอบไหมเดี๋ยวรอบนี้ผมจะดูเก็บแล้วพูดตามฉากไปด้วยนะคือทาง M Picture เนี่ยเขาปล่อยทั้งตัวซับไทยและพากย์ไทยเลยไงก็ถือโอกาสนี้เลยแล้วกันนะครับผมอ่ะมา3 2 1 Play
มาแล้วฆ่า ฆ่าไม่ได้ก็ต้องตายแล้วฆ่า 30 กรกฎาคมนี้ในโรงภาพยนตร์
คือในตัวอย่างเนี่ยเขาจะเน้นบิวในส่วนซีนแอคชั่นในส่วนการที่จะดึงอารมณ์คุณให้มัน enjoy กับซีนแอคชั่นได้มากที่สุดอะเขาเน้นเรื่องนั้น เพราะฉะนั้นเรารู้เนื้อเรื่องตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะ เราไม่รู้อย่างเดียวคือสุดท้ายเนี่ยจะเป็นอย่างไร เราไม่รู้แค่นั้นเอง แต่ที่เหลือเรารู้หมดแล้ว เรารู้แล้วว่านางเอกเป็นนักฆ่า เรารู้แล้วว่านางเอกรับภารกิจหนึ่งมาแล้วสร้างปัญหาคือคุยกับเหยื่อ มันอาจจะส่งผลถึงคนรักเขา เพราะฉะนั้นเราเห็นหมดแล้วว่านางเอกเผชิญกับอะไร ต้องเจอกับอะไร แก้ปัญหายังไงปัญหาคืออะไร ใครคือคนที่ตามฆ่านางเอกอะไรอย่างเงี้ย เราจะเห็นได้หมดแล้ว เพราะฉะนั้นการที่เขาเปิดเผยเรื่องราวขนาดเนี้ยเป็นเพราะภาพยนตร์เขารู้ตัวว่าเนื้อเรื่องเขาไม่ได้เข้มข้น เมื่อเนื้อเรื่องไม่ได้เข้มข้น เขาจึงเอามาบอกและเอามาขายคุณเลย ในแบบที่เฮ้ยเนื้อเรื่องเป็นอย่างนี้นะ มึงเตรียมใจไว้ก่อนนะ เนื้อเรื่องเป็นอย่างนี้ ที่เหลือที่เป็นซีนแอคชั่นน่ะเดี๋ยวให้ผมจัดการให้คุณเอง อะไรประมาณนี้อะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นหนังเรื่องเอวานะเหมาะกับคนที่อยากจะหาหนังแอคชั่น feeling หนังบล็อกบัสเตอร์ดู เพราะฉะนั้นเอวาครับเข้าวันที่ 30 กรกฎาคมนะครับ อาทิตย์สุดท้ายของสิ้นเดือนพอดีนะครับผมใครที่มีความรู้สึกอย่างไรนะครับ หลังจากที่ดูตัวอย่างไปพร้อมผมแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงก็คอมเมนต์ด้านล่างคอมเมนต์ด้านล่าง ส่วนตัวผมเนี่ยเอวามาแล้วฆ่าเนี่ยอยากเห็นซีนแอคชั่นที่สนุกสนุกแค่นั้นเอาแค่นั้นก่อน เพราะว่านางเอกแม่งก็เป็นนักฆ่าถูกตามฆ่า อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะบอกหนังก็คือ จัดให้กูมันๆเอามามันๆ <laughs> ใครมีความรู้สึกอย่างไรคอมเมนต์ด้านล่างครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับทางเพจ Facebook หนอนหนัง แล้วก็ทาง Channel YouTube หนอนหนังด้วยนะครับผมยังไงซะเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์เยอะๆ <laughs> ก่อนจากกันไปนะครับผมฝากหนึ่งเรื่องเหมือนที่ฝากทุกครั้งคือภาพยนตร์เนี่ยมันเป็นงานศิลปะที่ทำมาเพื่อสร้างความบันเทิง เราจะรู้ได้ไงว่าเราชอบหนังเรื่องไหน เราชอบหนังเรื่องนั้นหรือเปล่า คือต้องไปดูด้วยตาคุณเองครับ แล้วคุณจะรู้ว่าภาพยนตร์เรื่องนั้นน่ะมันคุยกับคุณหรือเปล่า แต่สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ